แล้ว ก็คือยังไม่นอนกัน เอาได้ยินเพลงด้วยเหรอ กล่อมกล่อมทุกคนเลยอะเพลงคือแบบ เฮ้ยไอ้ปามาลากัส อ๋อสวัสดีบอส กล่อมทุกคนที่เข้ามาตอนนี้ ก็ทุกคนบอกว่าให้ฟังเพลงก็ลองเปิดดู แต่ตอนแรกเปิดฮิปฮอปนะ โอ้ ไฟมาละเอ้ย ทอกเล่นเกมเหรอ เอาเปิดคอมจริงนะ เปิดสาวบางโพหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะลุกขึ้นเต้นเอาดิ เอ้ยก็ร้อนจังเลยเนี่ย เพื่อหลับครับเพื่อทุกคนหลับ ต้องมีสักคนแหละที่แบบปิดไฟแล้วก็ ดูอยู่แล้วก็จะนอนแล้ว เปิดเมาคีราสอดแนมพี่หลับ เนี่ยสรุปเซฟไม่หลับแต่คนดูหลับใช่ เสียงเพลงดังเหรอครับ อันนี้ลดเสียงแล้วมันลดไหมอย่างเงี้ย อันนี้คือได้ยินไหมได้ยินไหมหรือเสียงเพลง อ้าว ไอ้บุ๋มมึงจะนอนกูยังกินข้าวอยู่เลย กูก็หิวแต่กูแบบแปรงฟันแล้วก็ใส่รีแล้วอะแล้วมันแบบ กินพรุ่งนี้ก็ได้ เออเพลงช่วยจริงเชื่อละ ทุกคนเลยเราควรไปหาอะไรกินดีแล้วก็แบบค่อยแปรงฟันใหม่ก็ได้ ทุกคนควรนอนแล้วก็ผมด้วย บอกฝันดีหนูหน่อยค่ะฝันดีครับ มันกินไม่ได้แล้วมันตี 1แล้วตี 1:30แล้วจะตี 2แล้ว คือหิวหิวก็หิวนิดนึงแต่มันก็ยังไหวอยู่ ขอกำลังใจหน่อยจะสอบแล้วสู้ๆครับ ขอให้มั่วถูก ถ้าเป็นชอยก็ขอให้มั่วถูก กินน้ำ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 มันช่วย กินน้ำมัน คือน้ำมันก็อยู่ด้านล่างอ่ะตอนนี้คือแบบไม่มีข้าวไม่มีน้ำ ไม่มีอะไรเลย สวัสดีครับ 2,000 คน แข่งกันใครไม่หลับ ไม่ใครนอนที่หลัง พูดเล่น อย่าแข่งเลย ปิดไฟนอนจะหายหิว นับแกะ คือเคยนับแกะแล้วนะว่าเคยหลายรอบมากเลยการนับแกะเนี่ย ซึ่งแบบ เอาจริงตัวเซฟนะมันไม่หลับอ่ะ คือเราต้องมานั่งจินตนาการแบบหน้าแกะอีกว่าแบบเราจะเอาแกะแบบไหน เราต้องนับแบบนับยังไงอะแบบ นับ1 2 3แล้วเลยแบบอันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะแบบ นับหนึ่งเอ๊ะ หรือนับตอนที่มันกระโดดมันต้องกระโดดปะเหมือนในการ์ตูนอะกระโดดไปอีกฝั่งแล้วก็นับเป็นหนึ่ง หรือนับยังไงให้นับจิ้มอะแบบ1 2 3 4ใช่ไหมมันนับยังไงฮะ มันมีวิธีหายใจให้หลับด้วยแหละ ทำยังไงล่ะครับอันนี้น่าสนใจ เคยเห็นอยู่ว่าแบบ อ่านหนังสือเรียนอันนั้นน่ะของจริงไอ้อะไรที่เป็นหนังสือ ความรู้อะ หลับตาแล้วดึงทุกอย่างให้ดิ่งที่สุดแล้วมันจะหลับ ใช่ไหมนี่ไม่เคยคิดวิธีนับเลยแต่พอมานับจริงก็แบบต้องมานั่งคิดอีก นับตอนกระโดดก็ได้ <laughs> เคยดูการ์ตูนเรื่องอะไรว่า Courage หมาน้อยผู้กล้าหาญอ่ะมันมีตอนที่แบบนับแกะอยู่ ตอนที่แบบเหมือนไอ้ตัวไอ้หมามันไปแบบ ไป สักอย่างแหละ ฝันดีครับ เพลงเธอคือบรรลุธรรม ตอนนี้แบตก็จะหมดแล้วนะเอาแต่มันก็อึดอยู่นะแบตอ่ะก็ อีกสักพักเดี๋ยวก็ไปแล้วครับ นะพอนับแล้วไม่ง่วงอ่ะหงุดหงิด แทนนับยังไง สวดมนต์เหรอ ทาปือแล้ว ใช่ใช่หมาตัวสีชมพูอ่ะไอ้เคอร์เลช สวัสดีครับพี่นี่ นับปลาทองแทนแกะ โอ้โหน่าจะยากกว่านะถ้านับปลาทองเหรอ มันก็ว่ายว่ายว่ายอย่างงี้ใช่ไหมก็จำไม่ได้ละไอ้ตัวที่นับอ่ะ ก็มี คนอีกตอนนี้มีคนยังไม่นอนอีก 1,900 คน ได้พี่ พาว่ายวนไงเดี๋ยวก็เคลิ้ม ขอชื่อเพลงหน่อยฟังแล้วง่วงดีเดี๋ยว แป๊บนึงนะเดี๋ยว ดู ใช่หมาสีชมพูคุณย่า ชื่อเพลง เคยฟัง ASMR แล้วนะ แต่ไม่เคยฟังนอนนะแต่แบบเคยกดเข้าไปดูแล้วแบบ คือมันแบบ ส่วนตัวนะคือ ถ้านอนแล้วมันเคยเห็นนะไอ้ที่เขามาปั่นๆใช่ไหมแล้วมันแบบ เหมือนเราแคะหูอยู่จริงๆอ่ะ <laughs> แต่มันไม่ได้เหมือนเสียงฝนอ่ะมันเหมือนเราแคะหูอ่ะ เคยลองนอนแบบท่าที่สบายสบายไหม แบบก่อนหลับงี้ลองกางแขนกาง อ๋อท่าสบายสบาย ASMR เสียงฝนเหรอ เคยเปิดแต่ในแบบพวก ในแอปมือถืออะแอปเพลงอะที่มันเป็นเสียงฝนเลยอะ คนดูจะหลับกันหมดแล้ว ถือว่าผม พยายามช่วยอยู่ เหลือ1,800ละเห็นปะเราจะเป็น คนที่ เหลือรอดเป็นคนสุดท้าย นอนกับหมอนข้างปกติเซฟนอนหมอนแบบ เซฟนอนคนเดียวใช่ไหมแต่เซฟ มีหมอน4ใบอ่ะคือแบบชอบนอนหมอนเยอะๆอยู่ละ นอนไม่หลับนี่ปกติหรือเพิ่งเป็นครับมันจะเป็นช่วงอะครับช่วงนี้แบบ ถ้านอนหลับก็คือเหมือน ในหัวมันคิดไว้ว่าเราแบบหลับสบายอยู่แล้วมันก็จะหลับเลยแต่ วันไหนที่แบบ คิดว่าแบบมันจะไม่หลับมันจะเหมือนไม่รู้อะ หรือเล่น เกมเยอะป่ะหรือเล่นมือถือเยอะอะไรแบบนี้ป่ะแต่เมื่อกี้แบบ นั่งไถทวิตเล่นอยู่นะแบบโอ้โห เครียดเลยนะทวิต คือปกติไม่ค่อยเล่นทวิตไงแล้วพอแบบไปเล่นแบบนั่งดูจริงจังเนี่ย คือเหมือน <laughs> ทวิตอะมันรุนแรงอะมันค่อนข้างแบบ ค่อนข้างรุนแรง ต่อ เออต้องอย่าเล่นมือถือก่อนนอนผมก็ว่างั้นแหละมันเหมือนแบบ เล่นเยอะแล้วมันตื่นอะ เมื่อกี้บอกว่าแอร์ร้อนตอนนี้ แล้ว หนูเหมาะกับทวิตหนูเหมาะกับ YouTube Kids ขอบคุณครับ คือแบบ แต่ทวิตมันก็ดีนะมันแบบมันมองอะไรได้หลายมุมแบบเยอะมากอะคือแบบ คือมันแบบคนที่พิมพ์ที่ดีๆมันแบบก็เยอะมากนะที่แบบ ดูได้หลายมุมอะไม่ใช่แค่มุมตัวเองหรือมุมคนอื่นหรืออะไรพวกเนี้ย ลองอ่านหนังสือไหมไม่อ่านละครับมันเพิ่งสอบเสร็จเอง <laughs> เออต้องไปจุดตะเกียงมาเออจุดตะเกียงดีกว่า มันแบบ แป๊บนึงเดี๋ยวนะ อืม โคตรมืดเลย อยากโดเนทเทียนหอมให้ อันนี้แม่เซฟส่งมาให้เพราะแบบ คือเซฟกับแม่ไปกับแม่เซฟอะคือเหมือนเซฟได้แม่มาแบบ 100% อะ ทั้งแบบหน้าเหมือนแม่ เป็น อะไรต่างๆที่เหมือนแม่แบบ เป็นภูมิแพ้อะไรแบบเนี้ย <laughs> ก็เป็นเหมือนแม่ ว่างแหละใช่ไม่ใช่ว่างพี่ผมนอนไม่หลับครับ มันต้อง ทำไงวะ เหมือนสาธิตเลยอะเหมือนขายของเลยอะแต่ไม่ได้ขายของ มันต้องใส่น้ำมันลงไปก่อน มันเป็นกลิ่นยูคาลิปตัส คือ MSMR ตอนนี้ก็คือ กล่อมทุกคนยกเว้นคนไลฟ์ ก็เริ่มเชื่ออยู่นะ นี่ก็เหมือนทำคลิป ให้คนนอนหลับเหมือนกันนะตอนนี้ สวัสดีครับ เซฟเหมือนคนเหงาเลยอ่ะโอ้โหถือว่าเป็นความชมแล้วกัน มันคือคอนเทนต์ ยอมแพ้ขอตัวไปนอนแล้ว สวัสดีครับ เฮ้ยปัญจัน ไอโอ๊ตไอปั้น รู้เลย <laughs> รู้เลยรู้เลย สตอรี่พวกคุณนะครับ สวัสดีครับพี่ฟุกสวัสดีครับ คือเพื่อนมาปั่นนะตอนเนี้ย ปั่น อย่าปั่นครับ คนจะนอนอย่าปั่นครับ <laughs> สวัสดีครับ คือนอนดึกแล้วหิวทำไง คือมันเป็นเรื่องปกติมาก ฟัง The Shock ไม่น่าเข้าท่านะครับ จริงนอนดึกนอนดึกกับความหิวมันเป็นอะไรที่คู่กันแล้วมันเป็นอะไรที่ ไม่ดีต่อร่างกายแต่มันก็เป็นของคู่กัน วันนี้เป็นวันเกิดค่ะพี่อวยพรให้หน่อยสุขสันต์วันเกิดครับ เปลี่ยนเพลงไหมทุกคน เพลงเต้นอาราบิกไหมสวัสดีครับพี่เจมส์ น้องไปนอนแล้วนะครับ โอ้โหพี่เจมส์ โอ้มายกแก๊งเลยปะเนี่ย อย่าให้ได้ไปต้มอะไรกินนะ สวัสดีครับพี่พีคสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน จริงจะยิงยาวถึงตี 5นะครับไลฟ์นี้ ไปไปไป <laughs> กำลังใจในการอ่านหนังสือหน่อย สู้ครับผมเพิ่งผ่านไป เมื่ออาทิตย์ก่อน นี่ก่อนบอกว่า3 วัน นั่งดูเซฟแล้วจะร้องไห้เอาเป็นว่าอะไรกู โอ้โหเป็นแซดบอย เปิดเพลงไล่แขกมากเลยตอนนี้ ลองฟังเสียงฝนไหม ทุกคนลองฟังไหม ทุกคนฟังไหมเสียงฝน เดี๋ยวจะออก เปิดหน้าต่างแล้วครับ ทุกคนฟังเสียงฝนไหม เนี่ยเสียงฝน คือห้องที่เซฟนอนน่ะตอนเนี้ยคือมันเป็นห้องที่แบบ โคตรเก็บเสียงอะ ตาลามาก สวัสดีครับพี่นัท อย่าเพิ่งรับดูตะเกียงด้วย ตะเกียงปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละครับ เอ้ยลืมเปิด เพลงแล้ว นอนไหม ตีสองละ ตีสอง 02:02แล้วกัน เพลงดังไหมเหรอ ตีห้าค่อยนอนค่ะ สวัสดีโอ สวัสดีโอม ไปเที่ยวมาเนี่ยเห็นอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้อง ตื่นเช้าไงเดี๋ยวต้องนอนแล้ว เอาจริงๆมาแบบนอนกี่โมงก็ตามอ่ะมันตื่นเวลาเดิมอ่ะ รอพระอาทิตย์ขึ้นเลยก็ได้ ใครคือผู้อยู่รอด น่าจะ ไม่รอด 9.99 ไปเลย ตีห้าอะไรไม่ตีห้าอะไรไม่เอาแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง 0202แล้วทุกคน ไปแล้วนะครับ ฝันดีนะครับบ๊ายบาย